ขอบคุณสมาชิกที่ยังสนับสนุนช่องด้วยนะครับผม สวัสดีกับคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผู้อยู่ผม T.Monster Tvคุงนะวันนี้จะมารีวิวโอสล่างชอตะคอมโบนะครับผม อ่าก็เป็นตัวนี้นะครับนะก็ จริงๆมันอ่านว่าชอตะนั่นแหละนะครับนะแต่ว่าผมชอบอ่านว่าชออุตะนะครับนะชออุตะ <laughs> จริงๆมันผมไม่รู้ว่ามันอ่านยังไงนะแต่ว่าไปอ่านใน ให้ Google มันอ่านมันอ่านว่าชอตะนะครับนะผมก็ไม่รู้ <laughs> โอเคก็ตามนั้นนะผมเรียกว่าชอตะแล้วกันนะครับนะอืม ก็ตัวนี้เหมือนเดิมนะไม่ใส่เกียร์นะแล้วก็ตัวนี้เป็นสาย melee นะครับเห็นว่าตัวนี้เป็นสาย heal นะ heal เพื่อนได้นะครับนะแต่ว่าตัวนี้เป็นตัวที่แบบเอาง่ายๆนะเล่นยากครับนะเกิดใครอยากจะทำก็ทำได้ครับ <laughs> แต่ว่ามันเล่นยากหน่อยนะโอเคก็เข้าเรื่องรีวิวกันดีกว่านะครับนะเหมือนเดิมไม่ใส่เกียร์นะครับอืม โอเคเรามาเริ่มที่ตีปกตินะครับนะ เหมือนว่ามันจะตีแรงกว่าร่างเออร่างที่เหลือนะคือแบบเริ่มมาก็ร้อยกว่าเลยนะครับนะ damage คือแรงเลยนะครับอืมเป็นสาย melee เนาะ damage อยู่ที่ร้อยเจ็ดสิบสี่นะครับที่ขวาล่ะ ปึ๊บ เก้าสิบเอ็ดทำไมขี้ขวามันเบากว่าตีปกติวะ ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับนะแต่ว่าตีปกตินี่แรงนะ แรงกว่าทุกตัวที่ผ่านมานะครับอืมอ่ะเราเริ่มที่ skill E ก่อนนะครับนะ E เป็นการแบบพุ่งไปแบบนี้นะครับ damage ก็ประมาณสี่ร้อยกว่านะครับนะเป็น damage ต่อเนื่องนิดนึงเล่นยากนะจริงๆนะครับเนี่ย เนี่ยต้องต้องเล็งดีๆนะครับถ้าเล็งไม่ดี damage ก็ไม่โดนด้วยอ่ะนี่นะครับ แต่ว่าเล่นระยะไกลได้อยู่นะครับแต่เอาตรงๆนะเล่นยากนะครับสำหรับ skill นี้นะ ตีปกตินะครับประมาณนี้ต่อมาเป็น skill E แบบตีหนักนะแต่ว่า อันนี้เป็นการแบบนี่นะครับประมาณนี้ฟาดคงจักน้ำออกไปแล้วก็ damage แรงนะ น่าเล่นแต่ skill นี้นะ skill นี้เล่นง่ายนะ เนี่ยปาจากน้ำออกไปแล้วก็ตู้ม damage DoT ด้วยคือแบบ damage สองพัน กว่านะครับนะประมาณนี้อืมโอเคต่อมาเป็น skill R นะครับนะ skill R เป็นแบบ skill แบบพรางตัวแล้วเป็นอมตะด้วยนะ ประมาณนี้นะครับนะแล้วก็ทำ damage ใส่ศัตรูประมาณนี้ skill นี้ก็เล่นได้อยู่นะครับนะ damage ที่พันแปดนะครับนะโอเค ก็เป็น skill ที่แบบ save ตัวเองได้อยู่นะครับเป็นอมตะด้วย น่าจะ heal เพื่อนได้นะคือผมจะไม่ผิดนะครับนะ ประมาณนี้โอเค อ่าต่อมาเป็น ulti นะ ulti เล่นยากนะเอาจริงๆนะครับ อ่ะอ่ะ อ่ะเดี๋ยวผมลองใช้ ulti ให้ดูนะ เนี่ยเป็นการแบบลูกเตะนะแล้วก็แบบเนี่ยคุมคุมยากหน่อยนะครับ เล่นในมือถือนี่คือแบบเล่นยากเลยแหละนะก็เลยไม่ค่อยแนะนำใช้ ulti กับตีปกติอีอะนะครับมันเล่นยากอยู่นี้นะ อ่ะเดี๋ยวผมดู damage แล้วกันผมพยายามให้โดนทุกฮิตนะเพราะว่ามันเล่นยากมากเลยนะครับปึ๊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 บอาจจะเวิร์นหัวหน่อยนะฮะผมหมุนเมาส์ เท่าไหร่แล้ว พันหก ประมาณพันเจ็ดแล้วกันประมาณนี้นะครับนะเพราะว่ามันเล่นยากนะครับโอเคต่อมาก็เป็นเข็มขัดนะครับนะถ้าเกิดผมแนะนำนะผมแนะนำให้ใส่เข็มขัดแดงดีกว่านะเพราะว่าเข็มขัดม่วงถึงมันจะเขียนว่าใช้กับร่างชอตาได้นะแต่ว่ามันเล่นยากนะครับนะโอเคเราจะทดลองแค่ปา skill ไอ้กงจักรน้ำก็พอนะว่า damage มันจะต่างกันไหมอันนี้ผมบวกแค่สี่นะครับนะแต่ว่าเกียร์อ่าสีแดง อ่าทาจารอเบลผมบวกห้านะก็ damage จะต่างกันหน่อยแต่ว่าแบบผมลองมาใส่สีแดงดีกว่านะอืมอ่ะเดี๋ยวลองปากงจักรน้ำดูปึ๊บแล้วก็ปาไปปึ๊บ damage เท่าไหร่ สองพันแปดนะครับนะอันนี้เนาะโอเคเดี๋ยวอีกรอบนึงถ้าเกิดไม่ชัวร์ปึ๊บ โอ้มโอเคสองพันแปดนะประมาณนี้โอเคเรามาดูแดงบ้างนะถึงมันจะบวกห้าก็จริงแต่มันแรงมันแรงกว่าเยอะเลยอะนะครับเอากดผิด <laughs> เอาใหม่เอาใหม่ โอเค ขวาปุ๊บยี เนี่ย damage โอ้โหโอ้โหอันนี้แค่บวกห้านะอันนั้นบวกสี่อ่ะยังไม่แรงเท่าบวกห้าเลยมันเป็นของลากสุดยอดด้วยแหละสีม่วงเนาะแต่ว่าอันนี้มันบวกแรงกว่านะครับนะอืมเนี่ย ปาไปเท่าไหร่ หกพันแปดอะแรงแรงกว่าสองเท่าอะนะครับนะอืมก็ถ้าเกิดแนะนำก็เข็มขัดแดงนะครับอืมโอเคอ่ะโอเคเรามาเริ่มที่ skill E ก่อนแล้วกันนะครับนะประมาณนี้ โอ้ damage อยู่ที่ พันเจ็ดนะครับประมาณพันไม่ใช่พันเจ็ดดีพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบกว่าประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมพยายามให้โดนสองฮิตโอเคดูไม่ทัน <laughs> เร็วมากเอาใหม่นะ อ่ะเอาใหม่นะครับน้องปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บพันสองพันเจ็ดประมาณนี้นะถ้าเกิดโดนนะไม่เล่นยากอะนะครับนะ แต่จริงๆถ้าจะ test ก็ test แบบให้มันโดนหลายๆตัวหน่อยแล้วกันนะลองดู damage เท่าไหร่ปึ๊บ โอ้ damage เบานะ <laughs> damage เหมือนเบามากเลยนะครับนะแต่จริงๆ damage มันแรงนะเนี่ย damage แรงนะครับอืมแต่ว่าเล่นยากนะโอเค อ่ะเดี๋ยวลองทดลองแบบกงจักรน้ำอีกรอบให้ดูว่า damage เท่าไหร่ โอ๊บโอ๊บโอ้ เจ็ดพันเก้านะครับแรงมากเลยใส่เข็มขัดแดงนะ โอเคต่อมาเป็น skill R นะครับผมนะ มุดน้ำแล้วก็ทำ damage ประมาณนี้ ดู damage ดิ โอ้เจ็ดพัน อ่าพอๆกับไอ้กงจักรน้ำเลยนะครับอืมอ่ะโอเคต่อมาเป็น ulti นะครับนะปึ๊บ ผมจะพยายามให้มันโดนทุกฮิตนะเพราะว่ามันเล่นยากมากเลยนะ โดนไหมนะ โอ้ดูหกพันละถึงหมื่นไหม เกือบหมื่นประมาณเก้าพันกว่าประมาณนี้ละกันนะครับนะมันเล่นยาก <laughs> นะ อ่ะโอเคต่อมาเป็นแบบ full set เลยละกันนะครับนะ full set ก็หัวพูทูเทระแล้วก็ อ่าฉายาฮิบิกินะครับ ฉายานี้แรงสุด สำหรับมือใหม่นะถ้าเกิด ผู้เล่นเก่าก็ลองหาฉายาอื่นแล้วกันนะครับนะแต่ว่า แนะนำแค่มือใหม่นะครับนะฉายากองมันแรงนะครับโอเคเริ่มที่ skill E ก่อน เอาไม่ใช่สามพันสามหมื่นเลย เกินสามหมื่นนะมาสกี้ damage มันค้างนะเอาใหม่ ปึ๊บอี สามพันนะครับประมาณสามพันหนึ่งร้อยกว่านะประมาณนี้ อ่าเดี๋ยวผมพยายามให้โดนหลายๆฮิตปุ๊บปุ๊บถ้ามันโดนอ่ามีเอฟเฟกก็ด้วยก็นี่แหละ <laughs> สามหมื่น up อยู่แล้วนะครับนะเดี๋ยวผมจะพยายามให้แบบโดนทุกฮิตแบบไม่ติดเอฟเฟกนะปึ๊บปึ๊บหกพันกว่านะครับผมประมาณนี้อ่ะต่อมาเป็นกงจักรนะ ปิ๊บเอาไม่ทัน คือแบบกดไม่ค่อยทันอะอยู่กงจักรนะครับนะเอาใหม่ ปึ๊บ โอ้โห อ่ะขึ้นสองหมื่นเลยอ่ะสามหมื่นเลยอ่ะจังหวะนี้แรง <laughs> ถ้ามีเซนนี้ก็คือแรงแล้วล่ะนะครับนะอืมเอาใหม่นะ โอ้ หมื่นหกนะครับก็แรงใช้ได้นะคือแบบแรงเลยแหละถ้าเกิดแนะนำก็เล่นเนี่ยนะครับ skill นี้แล้วก็ กด skill R ประมาณนี้ครับหมื่นหกใช่ไหมอ่าอ่าเดี๋ยวลอง skill R นะ อ่า skill R เท่าไหร่ แต่มันมี buff กองแล้วเอาเอาเข้าไปเอาโหสามหมื่นเลยเอาสี่หมื่นไปแล้วนะครับแรงเอาใหม่นะ skill R นะครับปึ๊บ มุดดินแล้วก็ทำ damage ไปเรื่อยๆ ถึงหมื่นไหม หมื่นแปดนะแรงกว่า skill แบบกงจักรนิดนึงนะครับอืมก็เล่นได้นะ skill นี้โอเคแต่ว่า ulti นี้เล่นยากหน่อยนะอ่าต่อมา ulti เลยแล้วกันนะครับนะปึ๊บ พอโดนพยายามโดนมันโอ้โหปาไปแล้วสองหมื่นครับทำมันโดนตรงนี้ล่ะ โอ้สี่หมื่น อ่าก็ประมาณนี้แหละนะครับนะถ้าเกิดใครอยากเล่น ulti แต่ ulti นี้ไม่ค่อยแนะนำให้เล่นเล่นยากนะครับนะ อ่าเดี๋ยวผมพยายามแบบ ให้มันโดนทุกนิดนะแล้วก็ดู damage โดยรวม เท่าไหร่สองหมื่นละ ก็แรงอยู่นะ แรงนะครับแต่ว่ามันเล่นยากนะครับ ulti นะอืมก็ประมาณนี้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับชออุตะนะครับนะแต่ถ้าเกิดแนะนำก็ใส่เข็มขัดนี้ดีกว่าเข็มขัดม่วงนะครับถึงเข็มขัดม่วงมันจะได้ passive ก็เถอะแต่แบบเล่นยากนะครับสำหรับเข็มขัดม่วงนะแนะนำว่าเข็มขัดนี้มัน burst ดีกว่านะครับอืมก็เซตประมาณนี้นะหัวภูเทระแล้วก็เข็มขัดทาจาดอเบลแล้วก็ชยาฮิบิกิอันนี้นะครับมานี้นะโอเค โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้นะครับนะใครมีอะไรสงสัยหรืออยากเพิ่มเติมอะไรตรงไหนก็คอมเมนต์ไว้ข้างล่างได้นะครับนะก็ตอนนี้ผมเปิดระบบสมาชิกแล้วนะครับใครที่อยากสนับสนุนก็สามารถสมัครได้นะครับเริ่มต้นที่เดือนละยี่สิบบาทนะครับนะก็เป็นการสนับสนุนช่องนะครับนะหรือว่าใครไม่สะดวกก็สามารถกดไลค์กด sub เป็นกำลังใจให้กันได้เหมือนกันนะครับก็สำหรับสมาชิกนะครับผมจะมี Discord สำหรับสมาชิกให้นะครับนะใครที่สมัครมาก็สามารถเข้า Discord มาพูดคุยกันได้นะครับนะหรือว่าอยากจะถามคำถามอะไรก็สามารถถามได้ใน Discord เลยนะครับนะก็ใครอยากได้ Discord ก็ไปคอมเมนต์ในโพสต์ที่ผมแจกลิงก์แล้วกันนะครับนะในโพสต์ใน YouTube นะครับอืม โอเคสำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้นะอย่าลืมกดไลค์กด sub เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับและอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนแล้วบ๊ายบายครับ see you บายจ้า